สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 71 นะครับ มีของเก่าๆมานำเสนอเช่นเดิมนะครับ มีราคาทุกรายการนะครับท่านใดสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดิมนะครับ แอดไลน์ดูใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ช่องทางนี้เลยนะครับ เผื่อท่านใดยังไม่ทราบนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ แอดไลน์ดูใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์นี้นะครับทักหรือโทรเบอร์นี้นะครับแอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code นะครับ สนใจรายการไหนทักเข้ามานะครับ ราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับพระเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับ วันนี้ก็จะมีพระกุนะครับ หลายรายการหน่อยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆโบราณยอดนิยมครับ รายการแรกเป็นพระหูยานเนื้อตะกั่วสนิมแดงลพบุรีนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นพระกุเก่านะครับ ได้หนาได้ล่ำสวยนะครับ สนิมแดงเก่าจัด สุดยอดพระกุเก่าโบราณเข้มทั้งองค์นะครับ องค์นี้1,800นะครับเผื่อท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน ส่งฟรีทุกรายการนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงลพบุรีครับ พระหูยานสายเหนียว มาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นพระกุยอดนิยมนะครับ ตั้งแต่รุ่นโบราณนะครับ สวยมากนะครับ ผมเป็นผมหวีโบราณนะครับ สนิมแดงเก่าจัดตามนี้เลยนะครับ ไขขึ้นสวยงามนะครับ ได้หนาล่ำนะครับ สมบูรณ์สุดๆครับ เป็นผ้าเก่าเก็บนะครับ แทบไม่ผ่านการใช้ครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงลพบุรีครับ 1,800นะครับ ต่อไปก็เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ปี 12 นะครับ ด้านหน้าช่วงจีวรท่านนะครับ ช่วงสังฆตินะครับ เป็นยัน10นะครับ ยันยอดนิยมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นภาพสองหน้านะครับ ภาพถ่ายสองหน้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนครสวรรค์ สวยงามมากนะครับ ราคา 700 นะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ เกจิยอดนิยมของประเทศไทยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนครสวรรค์ 700 ครับ รวมส่งนะครับ และเป็นภาพที่หายากนะครับ สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดนะครับ ภาพถ่ายสองหน้าครับ สวยงามทั้งคู่นะครับ ทั้งหน้าและหลังครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญลีลา 25 ศตวรรษนะครับ ผิวกระจกนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยๆแบบนี้หายากนะครับ จมูกโด่งๆ สภาพนางฟ้านะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ ประหลอดขาวแห้งเดิมๆครับ ราคา 500 ส่งด่วนนะครับ พระลีลา 25 ศตวรรษ เนื้อชินตะกั่วเก่าโบราณนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่พุทธมณฑลนะครับ เกจิทั่วประเทศนะครับ ยุคนั้นนะครับ สวยๆแบบนี้หายากมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่จมูกบี้แบนนะครับ หน้าตาแทบไม่มีนะครับ แต่องค์นี้สภาพนางฟ้าครับ ราคา 500 ครับ พระลีลา 25 ศตวรรษ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ สวยงามนะครับ ผิวกระจกเก่าสวยคมชัดครับ ดุจแรกสร้างเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นพระนาคปกเนื้อชินเงินนะครับ กุลพบุรีนะครับ เป็นเนื้อชินเงินเก่าโบราณครับ พระนาคปกนะครับ กุเก่านะครับ จังหวัดลพบุรีหลังลายผ้านะครับ บางนะครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้ครับ ราคา 1,500 นะครับ เนื้อชินเงินเก่าสวย ได้มาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ราคาพิเศษนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 71 นะครับ สนใจทักกันเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆ พระนาคปกเนื้อชินเงินลพบุรีครับ 1,500 ส่งด่วนนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ สวยงามมากนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเพชรบุรีครับ สุดยอดหายากนะครับ 2498 นะครับ ราคา 1,500 ครับ หล่อโบราณเก่าหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง สวยงามมากนะครับ เดิมๆนะครับ เป็นรูปหล่อเก่าเนื้อทองผสมนะครับ หน้าตาสวยคมชัดครับ รอยหล่อช่อนะครับ ขอบฐานล่างก็จะมีสนิมเขียวขึ้นนะครับ ตามกาลเวลานะครับ ด้านหน้าจะมีชื่อนะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง ราคาไม่แพงนะครับ ส่งด่วน 1,500 ครับ ต่อไปก็เป็นพระกุเก่าโบราณนะครับ อีกกุหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พระลพบุรีนะครับ มีเข้ามาหลายองค์นะครับ บุกบ้านลังเก่าออกมานะครับ ท่านไหนชื่นชอบและสนใจนะครับ พระนารายณ์ทรงเปิดลพบุรีครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงสวยเก่าเดิมนะครับ หลังลายผ้านะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ องค์นี้ 1,200 นะครับ ส่งด่วนนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ เนื้อชินเก่า นารายณ์ทรงปืนลพบุรีครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆยอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆคราบเก่าๆสวยเดิมนะครับคราบกุเดิมยังอยู่นะครับ นารายณ์ทรงปืน เป็นพระกุโบราณนะครับ ยอดนิยมนะครับ สายเหนียวนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ หายากนะครับ เนื้อชินเก่าโบราณครับ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีครับ ต่อกันด้วยพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ มาใหม่ล่าสุด พระขึ้นกุน้อยนะครับ คาบกุนะครับเกาะติดแน่นนะครับ มาใหม่นะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อชินเก่าโบราณครับ คาบกุสวยงามมากนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ คาบกุนะครับ กระจายอยู่ทั่วทั้งองค์ครับ เป็นพระที่สร้างและบรรจุกุโบราณนะครับ อายุเป็นพันปีนะครับ เนื้อชินเก่าโบราณครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร หลังลายผ้านะครับ งดงามมาก มีแล้วไม่จนนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ ราคา 1,200 นะครับ ราคาพิเศษนะครับ หลายรายการก็ลดได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆโบราณบ้านๆครับ ต่อไปก็เป็นพระลีลานะครับ ยอดนิยมนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ ลงรักปิดทองเก่า พระลีลากำแพงขาว สุดยอดหายากนะครับ เป็นพระกุเก่าชื่อดังนะครับ ของจังหวัดกำแพงเพชร สวยเดิมและสมบูรณ์เดิมๆนะครับ หลังลายผ้านะครับ มีคราบกุคลุมทั้งองค์ครับ พระมีรอยลงรักปิดทองเก่านะครับ 1,500 นะครับ พระลีลากำแพงขาว พระกุเก่ายอดนิยมครับ จังหวัดกำแพงเพชร สวยจัดเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ลักและทองนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เป็นการปิดเก่าโบราณมาจากในกุนะครับ พระมีหน้ามีตานะครับ พระลีลากำแพงขาว เป็นพระที่ใช้ดีในหน้าที่การงานก้าวหน้านะครับ พระลีลาก้าวหน้านะครับ โชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ เนื้อชินเก่าสวย สุดยอดพระกูเก่าของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อีกกูหนึ่งนะครับ พระลีลากำแพงขาวครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่าน สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นพระกูเก่านะครับ วัชนะสงครามนะครับ มาใหม่ๆอีกหนึ่งองค์นะครับ ราคา 700 นะครับ ส่งด่วนนะครับ เป็นพระกุยอดนิยมนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ พิมพ์ซุ้มเถาวัลย์เลื้อยครับ เนื้อสวยเดิมนะครับ ผิวน้ำตาลเข้มๆนะครับ เกือบดำนะครับ องค์นี้นะครับ พระกุชื่อดังนะครับ กุวัชนะสงครามครับ ชื่อดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ สวยเดิมนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 700 นะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ สวยเดิมนะครับ เก่าเดิมๆครับ ส่งด่วนนะครับ ราคา 700 ครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ กุวัชนะสงครามยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ ปี 05 นะครับ ยอดนิยมนะครับ สร้างน้อยหายากครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พิมพ์พุทธกวักนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่สร้างน้อยนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ยอดนิยมประสบการณ์สูงในด้านโชคลาภนะครับ พิมพ์พุทธกวักใหญ่หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าๆสวยๆแห้งๆนะครับ เนื้อสวยงามมากนะครับ มีคราบเบ้าตามซอกนะครับ สุดยอดหายากนะครับ หล่อช่อตัดชนวนใต้ฐาน ราคา 1,500 นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ส่งด่วนครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนพุทธกวักเรียกทรัพย์ เหมาะสำหรับทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ ท่านเป็นเกจิเก่าของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ยุคเดียวกับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเณรนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนหล่อโบราณคาบเก่าๆสวยๆสุดยอดประสบการณ์นะครับ ท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ 062-017-6742 ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 1,500 นะครับ ส่งด่วน ต่อไปก็เป็นสุดยอดหายากนะครับ พระกิ่งนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อกึ่นวัดดอนนะครับ พิมพ์ประภามณฑล2485 นะครับ สุดยอดพระหล่อเก่านะครับ สวยเดิมนะครับ รูปหล่อพระกิ่งพิมพ์ประภามณฑลครับ หลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวา สวยเดิมนะครับ ข้าวเก่าๆเดิมๆนะครับ อยู่ในกรอบเก่า เลี่ยมพร้อมใช้ครับนำไปใช้ขึ้นคอได้ทันทีนะครับ สุดยอดสายเหนียวแคล้วคลาดคงกระพันและก็มหาอุดโชคลาภนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมโบราณสวยมากครับ งดงามสุดๆนะครับ นานๆจะเจอสักองค์นะครับ หลวงพ่อกึ่นวัดดอนครับ ยานนาวากรุงเทพใต้ฐานนะครับรอยตะไบหยาบๆเก่าๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พิมพ์ประภามณฑลยอดนิยมครับ หลวงพ่อกึ่นวัดดอน เป็นพระยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ประสบการณ์สูงนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ สวยมากนะครับ เกจิเก่าชื่อดังนะครับ กรุงเทพนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับ พิมพ์หูกระต่ายนะครับ สวยงามมากครับ เนื้อเมฆพัดเก่าสวยเดิมลงจานอักขระนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ พระปิดตาโบราณนะครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้จังหวัดนครปฐมมีจานเก่าสวยคมชัดนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ราคา 1,800 นะครับ สุดยอดหายากนะครับ สายเหนียวนะครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เนื้อเมฆพัดนะครับ เก่าและแห้งมากนะครับ เห็นรอยจานนะครับ สวยคมชัดนะครับ ทั่วทั้งองค์นะครับ พระปิดตาเก่าโบราณครับ หลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้ครับ เนื้อแห้งเก่ามากนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระปิดตายอดนิยมครับ หลวงปู่นาค ราคา 1,800 นะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับ วัดอนงค์นะครับ เจ้าสำนักวัดอนงค์นะครับ เนื้อเมฆพัดเก่าและแห้งมากนะครับ พิมพ์ไข่ผ่าซีกนะครับ ปิดตาเปลือยนะครับ มาใหม่ๆนะครับ หลวงปู่นาค หลวงพ่อทับวัดทองวัดอนงค์นะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อเมฆพัดเก่าสวยมีจานเช่นกันนะครับ ราคา 1,500 นะครับ รวมส่ง สุดยอดหายากนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เนื้อเมฆพัดเก่าโบราณครับ หลวงพ่อทับวัดอนงค์ครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระปิดตายอดนิยมนะครับ หลวงพ่อทับวัดอนงค์ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 71 พระเก่าๆสวยๆโบราณนะครับ หลายรายการนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมและสนใจนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ สวยเก่าและงดงามมากนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 1,500 นะครับ ต่อกันด้วยพระขุนแผนนะครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ สีเขียว เป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ เก่ามากนะครับ พระขุนแผนเคลือบนะครับ สุดยอดความสวยนะครับ เก่าเดิมนะครับ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบ ราคาเบาๆนะครับ 1,200 นะครับ ท่านใดสนใจทักกันเข้ามานะครับ มีหน้ามีตาสภาพสวยงามนางฟ้านะครับ สุดยอดหายากนะครับ นานๆมาทีนะครับ ราคาเบาๆ 1,200 ครับ พระขุนแผน วัดใหญ่ชัยมงคลครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ มีแตกลายงานะครับ ตามธรรมชาติความเก่านะครับ เป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบครับ อยู่ในกรอบเก่านะครับ พร้อมใช้นะครับ พระสวยสมบูรณ์มากครับ โชคลาภเมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระขุนแผนยอดนิยมนะครับ ราคา 1,200 สนใจรายการไหนทักเข้ามานะครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ก็ยังมีเหรียญหล่อนะครับ สุดยอดหายากครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เหรียญหล่อรูปไข่ สวยงามน่ารักครับ มาใหม่ๆนะครับ 2478 หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหล่อรูปไข่ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับจะมีทั้งเหรียญจอบนะครับ จอบใหญ่นะครับ เหรียญรูปไข่และเหรียญเสมานะครับ เป็นเนื้อทองผสมโบราณนะครับ สวยมากนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ 2478 หล่อหนาสวยคมชัดนะครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ พศอยู่ด้านหลังนะครับ เก่ามาก ราคา 1,800 นะครับ รวมส่งนะครับ สุดยอดหายากและสวยงามนะครับ เหรียญหล่อยอดนิยมครับ สายเหนียว มาใหม่ล่าสุดนะครับ เนื้อสวยและเก่ามากๆนะครับ องค์นี้หนาเป็นพิเศษนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพง 2478 ครับ ท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยสุดยอดหายากพระนางพญาพิษณุโลกเนื้อเขียวนะครับ พิมพ์เข่าโค้งยอดนิยมครับ เป็นพระกรุเก่ายอดนิยม เน้นในด้านเมตตามหานิยมนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกเข่าโค้ง สวยและสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆโบราณบ้านๆ โอนไวส่งไวทุกท่าน นุ้ยพระบ้านยอดนิยม 062-0176742 ครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ พระเก่าๆสวยๆทั้งรายการนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สวยมากนะครับ มีคราบกรุให้เห็นนะครับ เนื้อเขียวครับ สุดยอดหายาก หนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ และเป็นพิมพ์มาตรฐานนิยมนะครับ เข่าโค้งครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม